สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาผสมเหล้าต๊อให้ทุกคนดูนะครับ ส่วนผสมอย่างแรกก็คือวอดก้าครับ ต่อมาก็เป็นยีนนะครับ
Ready?
ต่อไปก็สไปซ์นะครับ ต่อไปก็โซดาสิงห์ครับ ต่อไปก็จะมีแก้วช็อตนะครับ ต่อมาก็จะเป็นมะนาวครับ ส่วนผสมอย่างแรกก็คือวอดก้าครับ
Rewind Selector.
เทส่วนผสมลงแก้วช็อตนะครับ อย่างที่สองก็จะเป็นยีนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสไปซ์นะครับ
Make it funky.
ต่อไปก็เป็นโซดาสิงห์ครับ ต่อมาก็บีบมะนาวลงไปเล็กน้อยนะครับ
Make it funky.
ต่อไปแล้วก็เอามือปิดฝาแก้วไว้ให้สนิทนะครับ แล้วก็อีกมือนึงก็จับตูดแก้วครับ แล้วก็เต๊าะลงไปกับโต๊ะแรงๆนะครับ นับ1 3มาเต๊าะเลยนะครับ 1 2 3
Make it funky.